ครับผม ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างแห่งาน ทีมงานหนุ่มเสกครับผม เสกเอ้ย สวัสดีครับยัง สวัสดีครับยัง ครับผม สวัสดีครับ อาการตกมันวันนี้ก็ยังออกแรงอยู่ครับ ยังออกแฮงอยู่ครับผม คิดว่าวันที่ 1 นะครับ ที่อำเภอโชคชัยนะครับ ก็คิดว่าคงน่าจะไม่ทันนะครับ เพราะว่ายังออกหนักมากครับ ยังออกแฮงอยู่ครับพี่น้อง ยังออกเต็มอยู่เลย ครับผม คิดว่าบ่น่าสิทันครับ เจ้าภาพก็มั่นใจเนาะว่าทัน แต่ว่าถ้าทันก็ดี แต่ว่ามื้อนี้ก็อีกบ่กี่มื้อแล้วครับ มื้อนี้วันที่ 24 แล้วนะครับ วันนี้วันที่ 24 แล้ว มื้ออื่นก็วันที่ 25 นะครับ อีกบ่กี่มื้อก็สิถึงสิสิ้นเดือนแล้วก็วันที่ 1 แล้วครับผม ก็น่าสิบ่ทันครับ น่าสิบ่ทัน ก็ถ้าบ่เซาก็คือบ่ได้ไปครับ เอาที่สบายใจนะครับพี่น้องครับ ถ้าบ่ทันก็บ่กล้าไปครับ โอ้ หิวแฮง หิวอีหลีบ่นอ โอ้ งอนแล้วครับ งอนแล้ว งอนแล้ว หนุ่มเสกงอนแล้ว งอนแล้ว งอนแล้ว มื้ออื่นนะครับ ที่ไปเป็นหมู่ควาญเลนครับ มื้ออื่นนี่ เพราะว่าควาญเลนที่พาทองคำออกงานครับ งานบวช เป็นงานที่เปิดโตครั้งแรกเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าหลายๆ อย่างที่ทองคำยังบ่ชินนะครับ เช่น อย่างใส่ชุดใส่ยาวจังซี่ก็บ่ชินคือกัน เดี๋ยวพาไปเบิ่งทองคำ ควาญเลนไปไสเนาะ ควาญเลนน่าจะไม่อยู่ นี่ครับ ควาญเลนน่าจะบ่อยู่ เพราะว่ารถหาย น่าจะบ่อยู่ครับ โอ้ อ้อยคืองามแต่อ้อยควาญเลน ปลูกอยู่ข้างผนัง ต้นสักลากครับ เขียว โอ้ อ้อยได้งามดีแท้ อ้าว หวัดดีทองคำเอ้ย โชจูแล้วพี่น้อง เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ นะครับ โอ้ ควาญเลนไปไสนอมื้อนี้ สงสัยไปหาชุดบ่ เห็นว่าสิไปเอาชุดไอ้ของไอ้แซมสันมาใส่ เห็นว่าพลายไอ้ทองคำนี่บ่ถนัดชุดไอ้ที่ใส่แล้วมันมีหม่องสามเหลี่ยม หม่องหางนะ ว่าทองคำนี่บ่ถนัดว่าซั่น ก็เลยน่าสิประมาณว่าสิเอาที่บ่มีไอ้เหลี่ยมหลังนะครับ บ่เอาหม่องปิดก้น สิเอาชุดเปิดก้นเนาะ นี่ครับ โอ้ สีสวยงามเลย มื้อนี้ควาญเลนบ่ได้เอาออกมาถูเสาบ่มื้อนี้ ควาญเลนไม่อยู่ ไปไหนเนาะ สงสัยไปหาชุดบ่เนาะ พรุ่งนี้ออกงานครับ ที่อำเภอชุมพลบุรี พี่น้อง พรุ่งนี้ช้างเก้าเชือกนะครับ ตามที่กำหนดน่าจะเก้าเชือก ช้างเยอะอยู่ ก็ถือว่าพอสมควร พรุ่งนี้ก็เลยจะอาสาไปเป็นบริการให้กับควาญเลนนะครับ ตรงนี้เตียนแล้วครับนี่ สวนหญ้าพ่อพลายหนุ่มเสกก็ให้ควาญเต้ยมาตัดนะครับ เอาไปให้แซมสันขวัญเมือง ซุ้มน้ำเงินนะครับ หญ้าก็สวยอยู่ครับ ของเรากินไม่ทันครับ ช้างเชือกเดียวกินไม่ทัน หญ้าสวย ที่บ้านก็สวย อยู่นี่ก็สวยครับ <coughs> จะให้ไอ้หม่องเต้ยมาตัด นี่ครับ โน่นเลยครับ หญ้าสวยมาก เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ในช่องช้างแห่งาน ทีมงานหนุ่มเสกครับผม ควาญเลนสงสัยไปหาชุดแน่นอน ควาญเลนหาย สงสัยไปหาชุด ช่วงนี้ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้ถ่าย ถ้าไลฟ์นี่ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย เพราะว่าอยู่แถวนี้สัญญาณนี่ไปไม่ได้เลยครับ สัญญาณไม่ไหว สัญญาณไม่ไหวจริงๆ ครับ สัญญาณ แล้วก็เครื่องก็รู้สึกว่าจะร้อนมาก ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไร ขนาดถ่ายแค่วิดีโอ 10 นาทียังลำบากเลยครับ ว่าแดดร้อนหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน นี่ครับ นี่ก็ปุ๋ย นี่ครับ ปุ๋ยธรรมชาติ บางเชือกไม่แน่จริง ถ้าใส่ปุ๋ยนี้แล้วจะไม่กินเลยนะครับ แต่ของเราไม่มีปัญหาครับผม กินได้ หิวได้ เสกเอ้ย ทำไมไม่กิน เก็บกินให้หมดๆ บ้างล่ะ เฮ้อ เฮ้อ ยังออกแล้วครับ ดูที่ขาครับ โปรดสังเกตที่ขายังเปียกอยู่เลยครับ ถ้าวันที่ 1 2 3 นี่ก็คงจะ น่าจะไม่ทันนะครับ เพราะว่าถ้าช่วงนี้เขาหยุดแล้วนี่ก็ยังโอเคอยู่ ก็พอมีแววนะครับ แต่นี่ยังตุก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 อยู่เลย ยังไหลอยู่เลยนะครับ คิดว่าคงจะไม่ทันนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้นะครับ ช่องช้างแห่งาน ทีมงานหนุ่มเสกนะครับ สำหรับเจ้าภาพนะครับที่จะมีงานนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่หมายเลขนะครับ 095 812 3138 นะครับ หรือจะเป็นอีกหมายเลขอีกเบอร์หนึ่งนะครับ 083 373 6039 ครับผม นี่ครับ อุ้ย พ่อพลาย อุ้ย เล่นอะไรเนาะ โอ้โห ฝุ่นตลบเลยครับ ไล่แมงหวี่ครับ เขาก็ เนี่ยครับ กินหญ้าก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ เหลือเยอะเลยครับ วันนี้ก็มาอัปเดตอาการนะครับ ตกมันของพ่อพลายให้กับแม่ๆ FC นะครับ ได้ดูนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หลายวันแล้วไม่ค่อยได้อยู่ถ่ายนะครับ เพราะว่าไปทำนาบ้างอะไรบ้างนะครับ ช่วงนี้มีสูบน้ำเข้าสูบน้ำออกนะครับ หลายอย่างนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากจะได้เสื้อนะครับ แต่ไม่ทราบว่ายังเหลือเบอร์ไซส์ไหนอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าต้องถามที่ควาญเล็กนะครับ ควาญเล็กควาญพานะครับ เพราะว่าให้เขาเป็นผู้ดูแลให้นะครับผม ตัวเองไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ ก็เลยให้เขาเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ไลฟ์ให้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งจองมาได้นะครับ ทาง ID Line นะครับ 0958123138 นะครับ นี่ครับผม ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชม เข้ามาเม้น เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ในช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกนะครับ สำหรับเจ้าภาพที่จะจัดงานในครั้งคราใดนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่หมายเลข 0958123138 ครับผม ทำงานตามสโลแกนนะครับ ความภูมิใจเป็นของเจ้าภาพ ด้านบริการเป็นของทีมงานนะครับ ขาดทุนไม่ว่าได้หน้าเป็นพอนะครับ อันนี้เป็นสโลแกนของช้างวัฒนธรรมทีมงานหนุ่มเสกครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอยุตินะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ พรุ่งนี้เจอกันที่งานแห่นาคนะครับ ที่อำเภอชุมพลนะครับ จังหวัดสุรินทร์ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ